โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับผม ภาพหลุดนะฮะ ภาพหลุด eFootball Pes ยี่สิบสอง นั่นแหละนะ เป็นตัว Pes ยี่สิบสอง ที่เป็นภาพหลุดเป็นตัว demo นะครับผม เป็นตัว demo นะฮะ เป็นภาพหลุดก็ ก็ไม่ใช่ตัวเต็มนะ อันนี้เป็นภาพ demo นะ เป็นตอน test demo นะครับผม ที่ไม่เลือกก็จะประมาณนี้ สองอย่างคือคือเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ภาพพื้นหลังจะเป็นสีน้ำเงิน นะ อันนี้ตอนเลือกทีมนะ อันนี้เป็นเกมคอนโซลนะ ไม่ใช่ mobile นะครับผม ภาพหลุดก็คือเป็นเกมคอนโซล mobile ก็จริงไม่ได้ต่างกันมาก เอาจริงนะ mobile อ่ะดีไม่ดีแถบ พื้นหลังอ่ะ <laughs> พื้นหลังอาจจะเป็นสีน้ำเงินเลยก็ได้นะ แต่จริงสีน้ำเงินมันดูเสียตานะผมว่านะแต่เกมคอนโซลก็สีน้ำเงิน จริงๆสีน้ำเงินเลย ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นหน้าเลือกทีมนะฮะ มารูปต่อไป รูปนี้นะฮะ เหมือนเป็นแบบ แบบแบบเล่นคนเดียวอะไรประมาณนั้นมั้งนะครับผม อารมณ์เหมือนเล่นคนเดียวอะนะฮะ โอเค รูปนี้เลือกทีมนะครับผม เลือกทีมเล่นคนเดียว อันนี้คือหน้าจัดทีมนะฮะ หน้าจัดทีมในคอนโซลนะ เกมคอนโซลก็จะประมาณนี้ ต่าง ต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่เป็นสีน้ำเงินว่ะ เป็นพื้นสีน้ำเงินหมดเลย อันนี้เป็นหน้าเหมือนเป็นหน้าแบบหน้าหลักอะหน้าแรก หน้าเมนูอะนะ แต่ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับผม ก็จะโล่งๆประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นหน้าเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อนักเตะนะ ว่าจะเป็นแบบไหนก็ถือว่าทำดีนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็น่าจะเป็นหน้า setting นะตรงเนี้ย น่าจะเป็นการตั้งค่า ตั้งภาพ ตั้งจอยนะ ตั้งเสียงภาษาอะไรอย่างเงี้ย นะ ตรงนี้ โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบก่อนเริ่มเกมนะครับผม ก่อนเริ่มเกมแบบ แบบเล่นกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ปรับเปลี่ยนทีมอะไรอย่างเงี้ย จัดทีมจัดอะไรอย่างเงี้ยนะ จัดทีมจัดแผนเนี่ยอย่างเงี้ย จัดแผนนักเตะนะครับผม โยกย้ายเรื่อง อ่า เทคนิคต่างๆนะฮะ แล้วก็มารูปนี้รูปก่อนเริ่มเกม เฮ้ย ไม่ใช่ดิ รูปนี้เลือกสนามกับเลือกเลือกฟุตบอลมั้งนะ เปลี่ยนบอล อันนี้เป็นเกมคอนโซลนะ เกมคอนโซลย้ำไปก่อน mobile นี่ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันนะ พวกสีต่างๆ สีก็คือเน้นสีฟ้ากับสีเหลืองนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้ากับสีเหลืองจริงๆนะ ดูดิ อันนี้สนามก่อนเริ่มเกมนะครับผม สนามก่อนเริ่มเกมเหมือนแบบ preview อะนะฮะ เป็นฉาก cutscene อะไรอย่างเงี้ย ก็แมนยูนะครับผม สนาม อ่า พวกห้องเครื่อง เอาช่างเครื่องดิ ห้องแต่งตัวนะครับผม ห้องเครื่องรถยนต์และป๊อกบาร์ว่ะ ป็อกบานะฮะอันนี้เป็นการซ้อม ซ้อมก่อนก่อนลงสนาม นะฉากนี้ก็มาแล้วก็ฉากก่อนเริ่มนะครับผมเป็นดูนี้ส่วนใหญ่เป็นโทนโทนคือน้ำเงินกับเหลืองเลยอะนะฮะเป็นโมบายก็ไม่น่าพลาดน่าจะเป็นโทนนี่แหละน้ำเงินเหลืองแต่ถ้าเป็นพื้นสีน้ำสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ไม่ไหวแต่ถ้าเป็นพื้นสีขาวแล้วก็อาจจะมีแบบแถบสีน้ำเงินเหลืองตัดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสวยแต่ถ้าเป็นพื้นสีน้ำเงินและและเหลืองเต็มๆอย่างเงี้ยมันมันดู มันไม่ค่อยสวยอะนะฮะโอเค เป็นภาพหลุดตรงนี้มีข้อสังเกตก็คือลูกบอลค่อนข้างลอย ลูกบอลมันลอยจากพื้น ลอยอะดูดิมันลอยอะสตั๊ดยังพอว่านะสตั๊ดยังพอว่าแต่ลูกบอลเนี่ย มันลอย ลอยจริงๆซูมไม่ดูเลย มันลอยเนี่ย มันลอย นะแต่ก็ธรรมดาแหละเป็นตัว demo นะครับผมไม่ใช่ตัวเต็มนะเป็นตัว demo เป็นตัว test demo อีกที นะฮะเป็นภาพหลุดของจากต่างชาตินะฮะอันนี้ก่อนเริ่มเกมที่เห็นได้ชัดๆก็คือสนามสวยมากดูดิความละเอียดของสนามค่อนข้างสวยสวยมากอ่ะมันเห็นแบบเป็นจุ่มเป็นหย่อมอ่ะ นะค่อนข้างสวยเลยอ่ะสนามสวยมาก นะที่ชัดเจนนะเด็ดๆสวยแถบต่างๆก็จะเป็นสีเหลือง นะสีเหลืองสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นแหละนะอันนี้อันนี้ก็มีสัมภาษณ์ก่อน ก่อนเกมจบไม่ใช่ว่าก่อนหลังดินะสัมภาษณ์สัมภาษณ์หลังหลังจบเกมนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าผลสรุปนะผมเหมือนผลการแข่งขันนะโมบายก็อาจจะประมาณนี้ นะฮะโมบายก็จะประมาณนี้ นะครับผมนะคร่าวๆก็เป็นรูปประมาณนี้นะครับผมจริงๆเป็นวิดีโอนะนะมันเป็นวิดีโอนะแต่ผมไม่ได้ยกมาทั้งวิดีโอไงเอาเฉพาะตัวที่น่าสนใจมานะฮะพวกที่น่าสนใจแบบพวกฉากก่อนเริ่มเกมฉากจบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยสนามสวยสนามสวยมากนะครับผม ถ้า mobile มีฉาก cutscene อย่างงี้นะ ก็ว่าดีเลย <laughs> ดีนะนะฮะเดี๋ยว ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีนะ นะฮะค่อนข้างดีแต่สีอ่ะผมไม่ค่อยชอบตรงสีนั่นแหละมันน้ำเงินหมดเลยอ่ะมันมันดูยากแล้วมันแสบตานะผมว่านะมันแสบตานะแต่ mobile ก็อาจจะไม่ได้น้ำเงินนะ อารมณ์เหมือนเหมือนตอน PES ยี่สิบเอ็ดใช่ปะเนี่ย PES ยี่สิบเอ็ด mobile เนี่ยพื้นหลังก็จะเป็นสีขาวแต่ก็อาจจะมีตัดด้วยสีม่วง ใช่ปะวะ สีม่วงหรือสีอะไรวะตอนเนี้ย สีม่วงปะ เฮ้ยสีเฮ้ยไม่ใช่สีม่วงดิสีอะไรวะก็ตัดดำปกติใช่ปะวะ ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ของ mobile ผมว่าน่าจะเป็นสีขาวแหละฉากพื้นหลังน่าจะเป็นสีขาวตัวหนังสืออาจจะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วจะมีแถบสีเหลืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่คอนโซลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีทึบอยู่แล้วนะสีม่วงบ้างสีดำบ้างคอนโซล นะฮะโอเคอันนี้เป็นสีน้ำเงินเลย นะฮะรู้สึกชอบหน้านี้ว่ะ <laughs> นะรู้สึกชอบหน้านี้อ่ะเนี่ยมันดูแบบถ้า mobile ได้อย่างนี้มันมันจะดีมากเหมือนกันนะถ้า mobile ได้อย่างนี้แต่โอ้โหแต่ mobile จอมันก็เล็กนะ จอมันเล็กอ่ะมันจะดูอย่างนี้มันก็อาจจะดูยากนะครับผมแต่ฉากเนี้ยตรงนี้สวยมากนะฮะอยากได้เหมือนกันตรงนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเปลี่ยนเสื้อ นะฮะฉากตรงนี้ ก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะนะฮะคอนโซล พวกฉากพวกภาพที่หลุดออกมามันก็ดูดีนะมันไม่ได้แย่นะผมว่า นะฮะไม่ได้แย่นะ แต่มันเป็นตัว demo ตอนนี้มันอาจจะไม่มีอะไรมาก นะตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเพราะเป็นตัว demo อาจจะไม่ได้มีแบบอีเวนต์ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัวลองระบบเฉยๆเห็นไหม ทีมที่ให้เลือกก็มีไม่เยอะ มีเฉพาะทีมที่เป็น partner ณตอนนี้ ที่หลักๆนะครับผมแมนยูบาซ่าบาเยิร์นอาร์เซนอลหลักๆอยู่แล้วมียูเว่อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เนี่ยสี่ทีมหลักนะฮะแมนยูบาเยิร์นยูเว่บาซ่า สี่ทีมหลักนะฮะเนี่ยคือทีมที่มีให้เลือกทั้งหมดก็จะประมาณนี้ก็เป็นตัว demo นะฮะเป็นตัว demo บาร์เซนอลสี่ดาวครึ่งนะครับผม อาร์เซนอลสี่ดาวครึ่งแมนยูสี่ดาวครึ่งบาซ่ากี่ดาววะมันให้ดูปะ บาซ่าก็สี่ดาวครึ่งปะมันไม่มีทีมไหนห้าดาวหรอกมั้ง <laughs> ไม่น่ามีมั้งก็สี่ดาวครึ่งหมดเลยปะดูเดบาเยิร์นก็สี่ดาวครึ่งแล้วอีกแล้วอีกครึ่งดาวไว้ทำไมวะน่ะ กรีนวูดค่าพลังแปดสิบ ก็เหมือนเหมือนตอนนี้เลย เหมือนตอนนี้เลยก็คือแปดสิบกรีนวูดเป็นบอลทองนะ นะฮะกรีนวูดแปดสิบ มีใครอีก นิโคลัสเปเป้แปดสอง โหแม่งตาดูได้ยังไงวะเนี่ย นะปาตีเก้าสี่เหรอปาตีแปดสี่และเก้าสี่แหละดูไม่ดูไม่ค่อยชัดป่ะ ไม่ค่อยชัดป่ะ นะฮะ ไม่ค่อยชัดแต่ค่าพลังก็น่าจะตามนี้แหละ โอบา เดี๋ยวมันเรียงยังไงวะเนี่ย อันนี้คือประตูใช่ปะผมนึกว่าประตูอยู่ตรงนี้ อันนี้คือประตูนะครับผมโกแล้วก็กองหน้าอ๋อโอบาโอบาแปดห้านะครับผม นะโอบาแปดห้าผมก็งงว่านิโคลัสเปเป้มันไปยืนกองหน้าได้ไงวะเนี่ย ส่วนกองหน้าอยู่ฝั่งนี้โอ้หลงเลย นะเดี๋ยวอ๋อ อ๋อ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 ก็คือมันแบ่งฝั่งเว้ยมันแบ่งสองฝั่ง เป็นเกมคอนโซลใช่ปะถ้าเล่นสองคนมันจะแบ่งสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็ฝั่งนี้ไปเลยฝั่งนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็งงนึกว่าเป็นหน้าเดียวกัน <laughs> นะฮะโอเคค่าพลังก็ ก็ไม่ได้มีอะไรให้ไม่ได้มีใครให้ว้าวมากนะ นะฮะ โอเค พยายามสังเกตอยู่พยายามสังเกตรายละเอียดต่างๆอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคาวานี่แปดห้ากรีนวูดเรดฟอร์ดแปดห้าบรูโน่แปดแปด นะฮะเดคีอาร์แปดห้าแปดห้าแปดสี่แปดสามแปดสองแปดหก นะฮะ พยายามดูอยู่ หรือว่าค่าพลังมันยังไม่อัปเดตวะไม่รู้เหมือนกันนะ นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับภาพหลุด PES ยี่สิบสองตัว demo นะฮะ โอเคก็ถือว่าที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นสนามแหละสนามสวยนะ ดูดิพื้นหญ้าค่อนข้างสวย นะฮะแล้วก็ชอบหน้านี้เป็นพิเศษ นะชอบหน้านี้เป็นพิเศษ นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.